บทที่ 310 การหายตัวไปของนิโก้ 3 คนเหล่านั้นทำงานหนักมากโดยเปล่าประโยชน์ หลังจากที่อาจารย์ใหญ่ชักชวนเทนี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเทนี่ก็ละทิ้งทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ของเขาและพูดด้วยเสียงต่ำว่า ฉันเข้าใจแล้วอาจารย์เหลียงความสำเร็จของฉันในวันนี้ต้องขอบคุณการเลี้ยงดูของคุณ อย่ากังวลในเมื่อคุณพูดแล้วฉันจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับนิโก้ ดีแล้ว อัศเจรีอัศเจรี อาจารย์เหลียงฟังดูพอใจเล็กน้อย การสนทนาข้างบ้านหยุดลงและบริเวณโดยรอบก็ตกอยู่ในความเงียบ ประมาณ 10 นาทีต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากประตูถัดไป เมื่อคลิกอีกครั้งประตูวิลล่าก็เปิดออก เสียงที่ลึกและทรงพลังดังขึ้น อาจารย์ใหญ่ฉันไม่พบนิโก้สัญญาณของเซ็นเซอร์ระบุตำแหน่งที่แรงถูกปิดกั้น ฉันสูญเสียเบาะแสและทิศทางในการติดตามแล้ว หากเราต้องการตามมาหาเขาเราต้องระดมผู้คนและเครื่องจักรจำนวนมากเพื่อค้นหาโดยไม่มีจุดบอด ด้วยวิธีนี้ความปั่นป่วนจะใหญ่หลวงและอาครและเรือนเสบียงจะสังเกตเห็น ฉันตัดสินใจไม่ได้เลยมาขอคำแนะนำ หนิงซีเดาได้ทันทีว่าคนที่พูดคือเทพเจ้าแห่งสงครามที่แท้จริงอู่อี้เฉิง เขาเป็นหัวหน้าผู้สอนของสงครามภายนอกของ North Republic Academy และยังเป็นอาจารย์เต็มเวลาของนิโก้ WU ยิเชิงไม่สามารถหานิโก้ได้ เลียงวินลี่ไม่ตื่นตระหนกเมื่อเธอได้ยินข่าวร้ายที่ WU ยิเชิงนำมาเธอพูดอย่างใจเย็น เสี่ยวหอวู่บอกฉันเกี่ยวกับการแสวงหาของคุณ หลังจากที่ฉันได้รับโทรศัพท์จากครูโมเสส ฉันก็เปิดใช้งานฟังก์ชันติดตามตำแหน่งของเซ็นเซอร์ทันที ฉันเปิดใช้งานฟังก์ชันการล่องหนของเครื่องจักรและตามตำแหน่งไปที่เชิงเขาคลูดี้เมลเทน ทันทีที่ฉันมาถึงตำแหน่งก็หายไป ฉันไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ดังนั้นฉันจึงค้นหาอย่างระมัดระวังที่เชิงเขาคลูดี้เมลเทนในที่สุดฉันก็ไม่พบอะไรเลย ฉันโทรหาอาจารย์โมเสสเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ของนิโก้ก่อนที่เขาจะหายตัวไป ฉันจะให้ครูโมเสสอธิบายรายละเอียดให้คุณฟัง เสียงของโมเสสแหบแห้งและอ่อนแอเขารู้สึกว่าการหายตัวไปของนิโก้จะทำให้เขาต้องรับผิดชอบ ดังนั้นเขาจึงตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมาก เขากล่าวว่ารายงานตัวอาจารย์เหลียงแล้วนิโก้ฝึกจนถึง4 ทุ่มก่อนจะกลับหอพักจากสนามอาทิตย์อุทัย เนื่องจากยังมีชั้นเรียนในวันรุ่งขึ้นนิโก้จึงกลับไปทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ หลังจากกลับถึงหอพักก็อาบน้ำและพักผ่อน หลังจากปิดไฟในหอพักของเขาแล้ว ฉันก็ซ่อนตัวบนต้นไม้ใหญ่ด้านนอกเพื่อปกป้องเขาเหมือนเมื่อก่อน ลมยามค่ำคืนคืนนี้แรงมากทำให้เวียนหัวเล็กน้อย ฉันเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้งฉันสัมผัสได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ หอพักเงียบเกินไปแม้แต่ลมหายใจของนิโก้ก็หายไปฉันเปิดใช้งาน GPS ทันทีและพบว่าตำแหน่งของเขาอยู่ใกล้คลูดี้เมลเทน ฉันแจ้งให้ผู้สอน WU และอาจารย์ใหญ่ปังทราบทันทีและฉันก็ไปที่คลูดี้เมลเทนด้วยเมื่อฉันไปถึงคลูดี้เมลเทนฉันก็สูญเสียสัญญาณไปด้วย โมเสสไม่ได้ปฏิเสธความประมาทลินอเลอร์ของเขาและเล่าให้ฟังทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เหลียงเหวินหลี่ตอบสนองอย่างรวดเร็วและพูดว่าในกรณีนี้การหายตัวไปของนิโก้อยู่ในหอพัก และคุณไม่ได้สังเกตเห็นเลยเมื่อคุณนอนหลับอยู่บนต้นไม้ อาจเป็นเพราะผู้เชี่ยวชาญที่จับนิโก้นั้นแข็งแกร่งมากและการจับก็ทำได้อย่างหมดจดโดยไม่ก่อให้เกิดเสียงรบกวนใดๆ ทั้งนิโก้ไม่ได้ถูกจับได้ในหอพักเลยและออกจากหอพักด้วยตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นเขาจงใจหลีกเลี่ยงการสอดแนมทุกรูปแบบ ทุกคนคิดว่าความเป็นไปได้สูงกว่านี้ไหม คำถามนี้ง่ายมากปังหยวนชิงตอบอย่างรวดเร็ว นิโก้คงออกจากหอพักตามใจเขาเอง เราได้ติดตั้งระบบติดตามและป้องกันที่สมบูรณ์แบบในหอพักของนิโก้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแทรกซึมเข้าไปอย่างเงียบๆและจับนิโก้ นิโก้คงจะจากไปด้วยเหตุผลบางอย่างใช่ไหม เหลียงเหวินหลี่ถาม เทนี่ที่ไม่ได้พูดมานานพูดว่า เป็นไปได้ไหมที่จะเอาแกนต้องห้ามที่เขาซ่อนไว้ออกมา ในอดีตนิโก้ไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเป็นระบบในฐานะมาสเตอร์เมชา เขาไม่รู้ว่าจะใช้แกนต้องห้ามอย่างไรแม้ว่าเขาจะมีมันก็ตาม ตอนนี้ที่เขาศึกษาในสถาบันมานานกว่า1 เดือนแล้ว เขาต้องเชี่ยวชาญเทคโนโลยีและความรู้จำนวนหนึ่ง เขารู้วิธีใช้แกนต้องห้าม มันไม่ปกติหรือที่คุณจะต้องการนำแกนกลางต้องห้ามที่คุณซ่อนไว้ออกมา ยิ่งเทนี่พูดมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นสมเหตุสมผลมากขึ้นเท่านั้น สถานที่สุดท้ายที่นิโก้หายตัวไปอยู่ที่ตีนเขาคลูดี้เมลเทนภูเขาสูงและป่าก็หนาแน่นมันเหมาะสำหรับการซ่อนสิ่งต่างๆ ลองคิดดูสิระบบตรวจจับตำแหน่งที่แข็งแกร่งของสถาบันนั้นทรงพลังมาก มันจะแตกและบล็อกได้ง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร นิโก้คงปิดฟังก์ชันระบุตำแหน่งด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราหาเขาไม่เจอ การหายตัวไปของนิโก้ไม่ใช่เพราะเขาถูกจับ แต่เป็นเพราะการกระทำของเขาเอง เขาจงใจหลีกเลี่ยงเราและได้รับแกนต้องห้าม บทที่ 311 การทรยศ 1 ไม่มีใครตอบคำพูดของเทนี่เพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผล นิโก้ได้รับความช่วยเหลือมากมายจากสถาบัน จากการแสดงครั้งล่าสุดของเขาเขาไม่เพียงแต่ปฏิบัติต่อสถาบันแห่งนี้เหมือนบ้านของเขาเท่านั้น แต่เขายังได้สร้างความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับอาจารย์ของเขา WU ยิเชิงอีกด้วย ไม่มีใครเชื่อว่านิโก้ฉลาดมากจนเขาแอบเอาแกนต้องห้ามกลับมาโดยไม่มีใครรู้ สิ่งสำคัญที่สุดคือหลังจากที่นิโก้มาที่เมืองนอส ตารางงานของเขาก็อยู่ภายใต้การควบคุมของสถาบัน เขาอยู่ในสถาบันมาโดยตลอดและไม่เคยไปที่ภูเขาเมคามาก่อน เขาจะซ่อนแกนกลางต้องห้ามในภูเขาเมคาได้อย่างไร สิ่งนี้ไม่สมเหตุสมผล ไม่จำเป็นต้องคาดเดาเกี่ยวกับจุดประสงค์ของนิโก้ในการไปที่คลูดี้เมลเทนเราควรตรวจสอบพฤติกรรมล่าสุดของเขาและเพื่อนของเขาก่อน เหลียงเหวินลี่กล่าว เขาต้องการดูว่ามีเบาะแสใดๆหรือไม่ เสี่ยวเหวยรับผิดชอบการสอบสวน เสี่ยวหอวู่คุณจะนำทีม 100 คนแอบเข้าไปในบริเวณใกล้เคียงของคลูดี้เมลเทนและค้นหาที่อยู่ของนิโก้อย่างเงียบๆ ถ้าเรายังคงไม่พบนิโก้ภายในเวลาเที่ยงคืน ของวันพรุ่งนี้เราก็ทำได้เพียงรายงานเรื่องนี้ต่ออาคอนและล็อกเมืองนอสเท่านั้นเราจะทำการค้นหาทั่วทั้งเมืองอย่างละเอียดจนกว่าจะพบนิโก้ ทุกคนยอมรับคำสั่งมีเพียงอู่อี้เฉิงเท่านั้นที่กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนิโก้และอดไม่ได้ที่จะโต้กลับ อาจารย์เหลียงสัญชาตญาณของฉันบอกฉันว่านิโก้ถูกใครบางคนจับตัวไป เนื่องจากอีกฝ่ายได้วางแผนทุกอย่างแล้ว พวกเขาจึงต้องคิดหาวิธีที่จะส่งนิโก้ออกจากเมืองนอสหลังจากจับตัวเขาไปได้ ทุกนาทีและวินาทีมีค่าในตอนนี้ เราควรปิดเมืองทั้งเมืองทันทีและทำการค้นหาทั่วทั้งเมือง ด้วยวิธีนี้เราอาจมีโอกาสช่วยนิโก้ได้ เลียงวินลี่เงียบไปสักพักก่อนที่เธอจะพูดว่าเซี่ยว WU คุณไม่รู้ว่าฉันอยู่ภายใต้ความกดดัน ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดมากกว่านี้ แค่ทำตามที่ฉันบอกเมื่อกี้ เหลียงเหวินหลี่มีศักดิ์ศรีที่สูงมาก หลังจากที่เธอสรุปการตัดสินใจแล้ว ทุกคนก็ดำเนินการของตนเองต่อไป ครึ่งชั่วโมงต่อมากริ่งประตูหอพักของนิ่ง SHI ก็ดังขึ้น หนิงซือขอให้ผู้ช่วยในบ้านอัจฉริยะเปิดประตู และเห็นชายวัยกลางคนร่างผอมมีใบหน้าซีดเดินเข้ามา สวัสดีนักเรียนนิ่ง SHI ฉันเป็นรองอาจารย์ใหญ่ของสถาบันการศึกษาเว่ยยันผิงฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องถามเกี่ยวกับข้อมูลเฉพาะ คุณแค่ต้องตอบคำถามของฉัน เวลามีจำกัดเว่ยเหยียนผิงจึงตรงไปยังประเด็นนั้น รูปร่างหน้าตาของเว่ยยันผิงนั้นค่อนข้างสวยงามเป็นรูปลักษณ์ทั่วไปของชายและหญิง มีไฝแห่งความงามอยู่ที่มุมปากของเขาทำให้เขาดูเจ้าชู้ เมื่อจับคู่กับน้ำเสียงที่ดูเป็นผู้หญิงแล้วนิ่ง SHI ก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำพูดแย่ๆเช่นขันทีดยุคแห่งโรงงานและเพื่อนชายเมื่อเห็นเขา เว่ยยันผิงไม่รู้ว่านิ่ง SHI กำลังคิดอะไรอยู่เขาพอใจกับการกระทำของเขามาก ดวงตาของเขาขยับนิ้วก้อยของเขายกขึ้นเล็กน้อยและเขาก็ชี้ไปที่นิ่ง SHI และถามว่าบอกฉันเกี่ยวกับตารางงานของคุณในช่วง2วันที่ผ่านมา โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับนิโก้หนิงซีไม่ได้แกล้งทำเป็นนักเรียนที่ไม่รู้อะไรเลย แต่เขาตอบอย่างใจเย็นมากว่า วันก่อนเมื่อวานเป็นการสอบเข้าครั้งแรกของเรา ระหว่างสอบฉันคุยกับนิโก้2-3ครั้งพวกเขาทั้งหมดเกี่ยวกับเนื้อหาขององค์การสอบ การประเมินสิ้นสุดเมื่อเวลา 16:45 น.ของเมื่อวานฉันชวนนิโก้มาทานอาหารเย็นกับฉัน เขาบอกว่าเขาต้องการขอให้อาจารย์อูอี้เซิงฝึกฝนเพิ่มเติมเธอจึงปฏิเสธฉัน อาจารย์เย่หงเมียนและฉันไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารชื่อดังบนถนนสายธุรกิจ นั่นคือร้านอาหาร Flying Cloud หลังทานอาหารเสร็จฉันนัดกับอาจารย์เย่หงเมียนเพื่อทานหม้อไฟด้วยกันในครั้งต่อไป ฉันบอกลาครูเย่และออกจากเมืองจากทางออก9ฉันเข้าป่าเพื่อล่าสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีและฝึกฝนร่างกายของฉัน ฉันเริ่มเดินทางกลับเวลา 11:30 น.ผมเข้าเมืองที่ประตู9เวลาประมาณ1 นาฬิกาเกยตื้นบริเวณเขตกักกันแล้วนั่งรถโรงเรียนหมายเลข9กลับหอพักฉันมาถึงหอพักเวลา 2:30 น.หนิงซีอธิบายตารางงานของเขาอย่างละเอียด นอกจากนี้เขายังจงใจพูดถึงเย่ฮงเมียนกับเว่ยยันผิงโดยบอกเขาว่าความสัมพันธ์ของเขากับอาจารย์เย่ฮงเมียนไม่ใช่เรื่องธรรมดา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียน หนิงซีไม่รู้ว่าคนเหล่านี้จัดการเรื่องต่างๆอย่างไรและเขาไม่คิดว่าเว่ยเหยียนผิงถามอย่างอ่อนโยนจริงๆ เขาจะไม่ใช้วิธีการที่น่าละอายใดๆ ดังนั้นนิ่ง SHI ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนถึงเย่ฮงเมียนเพื่อให้อีกฝ่ายระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาและความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ภารกิจโครงเรื่องหลักของนิ่ง SHI คือการเข้าร่วมพรรครีพับลิกันมันไม่ฉลาดเลยที่จะปะทะกับสถาบันระดับสูงในเวลานี้ ตามที่คาดไว้เว่ยยันผิงได้ยินคำพูดของนิ่ง SHI แม้ว่าเขาจะเต็มไปด้วยความสงสัย แต่น้ำเสียงของเขาก็เบาลงมาก ดูเหมือนนะว่าเว่ยยันผิงไม่กล้าที่จะรุกรานเย่ฮงเมียนเนื่องจากสถานะพิเศษของเธอ คุณเป็นนักเรียนของหลักสูตรการฝึกอบรมต้นแบบเมชา ทำไมคุณไม่เรียนที่สถาบัน ทำไมคุณถึงออกไปในถิ่นทุรกันดาร เว่ยเหยียนผิงถามอย่างอ่อนโยน เว่ยเหยียนผิงถามอย่างชัดเจนก่อนที่เขาจะมาเขาได้อ่านข้อมูลของนิ่ง SHI แล้วและรู้ว่านิ่ง SHI และนิโก้มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งเดียวกัน เขายังรับคนขายเนื้อมาเป็นครูของเขาด้วย การฝึกฝนในป่าเป็นสิ่งที่นักสู้แบบดั้งเดิมเช่นคนขายเนื้อชอบทำมากที่สุด เว่ยเหยียนผิงถามคำถามนี้เพื่อดูว่าหนิงซือจะโกหกหรือไม่ นอกเหนือจากตัวตนของฉันในฐานะปรมาจารย์หุ่นยนต์สำรอง ฉันยังเป็นคนขายเนื้ออีกด้วยฉันจะไปที่ถิ่นทุรกันดารเพื่อฝึกฝนทักษะการขายเนื้อเป็นหลัก หนิงซีตอบอย่างใจเย็น เว่ยเหยียนผิงพยักหน้าแผนการเดินทางและจุดประสงค์ที่หนิงซือมอบให้เขานั้นสอดคล้องกับสิ่งที่เขารู้ เขาถามต่อไปว่านิโก้มีพฤติกรรมผิดปกติในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือเปล่า มีคนน่าสงสัยปรากฏขึ้นรอบๆตัวเขาหรือเปล่า หนิงซีส่ายหัวแล้วพูดว่าพฤติกรรมของนิโก้เป็นเรื่องปกติมาก ในชั้นเรียนเขาคุยกับฉันเท่านั้น เขาไม่โต้ตอบกับใครเลย บทที่ 312 การทรยศ 2 ใช่แล้วนิโก้มีเพื่อนที่ดีคนหนึ่งในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าชื่อหวังฟู่ เขาถูกนิโก้พาออกมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและกำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนภายใต้สถาบันการศึกษา นิโก้และหวังฟู่รู้จักกันมาหลายปีแล้วและมีความสัมพันธ์ที่ดีมาก หลังจากได้ยินการสนทนาข้างบ้านหนิงซีก็ตัดสินใจทันทีว่านิโก้ออกจากหอพักตามใจชอบแล้ว เนื่องจากเขามีพรสวรรค์ในเรื่องโชคร้ายและมีตัวตนในฐานะรำพึงนิโก้จึงมีเพื่อนน้อยมากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลของเขาเรียบง่ายมาก คนเดียวที่นิโก้ห่วงใยอาจเป็นครูหนึ่งหรือสองคนจากสถาบันนิ่ง SHI และแวงฟู การหายตัวไปของนิโก้ไม่ใช่การกระทำของอาจารย์ของสถาบันอย่างชัดเจน และนิ่ง SHI เองก็ไม่ได้เป็นคนทำด้วยความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือหวังฟู่ เป็นไปได้มากกว่ากองกำลังขุนนางได้จับกุมแวงฟูและใช้ชีวิตของเขาเพื่อบีบบังคับนิโก้ให้ไปที่คลูดี้เมลเทนยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่กล้าปลุกอาจารย์ของสถาบัน หนิงซีใช้โอกาสนี้ชี้ให้เห็นหวังฟู่ โดยต้องการให้เว่ยเหยียนผิงสนใจบุคคลสำคัญนี้ หลังจากได้ยินชื่อของแวงฟูแล้วเว่ยยันผิงก็มองนิ่ง SHI ด้วยความประหลาดใจและร่องรอยของความหมายที่อธิบายไม่ได้ก็แอวบขึ้นมาในดวงตาของเขา จากนั้นเขากล่าวว่าคนแรกที่เราสอบสวนคือหวังฟู่เมื่อเราเคาะประตูบ้านเขาเขากำลังหลับอยู่ ความสับสนและความกลัวบนใบหน้าของเขาไม่ใช่สิ่งที่เด็กอายุ10ขวบจะปลอมแปลงได้อย่างแน่นอน เราขอให้เขาลงชื่อเข้าใช้นาฬิกาข้อมืออัจฉริยะและตรวจสอบบันทึกการสนทนาและการสื่อสารของเขา การสนทนาของเขากับนิโก้ในช่วง2วันที่ผ่านมาเป็นปกติ เพื่อความปลอดภัยเราได้นำแวงฟูกลับไปที่สถาบัน แต่พูดตามตรงแวงฟูไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเมื่อเทียบกับคุณแล้วเขาเป็นแค่เด็ก ในความคิดของฉันคุณน่าสงสัยมากฉันหวังว่าคุณจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับการกระทำของฉันต่อจากนี้ไป ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าผมที่ไม่เคารพครูต่อลูกศิษย์เลย หนิงซีเข้าใจกับดักในคำพูดของเว่ยเหยียนผิงทันทีเขาถามว่าสงสัยอะไร บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร หากนิ่ง SHI ปกป้องตัวเองโดยตรงและบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย เขาคงจะตกหลุมพรางของเว่ยยันผิง จากมุมมองของนิ่ง SHI เขาไม่ควรรู้เกี่ยวกับการหายตัวไปของนิโก้เมื่อยอมรับคำพูดของเว่ยยันผิงเขายอมรับโดยปริยายว่าเขารู้เกี่ยวกับการหายตัวไปของนิโก้ แม้ว่านิ่ง SHI จะแอบฟังการสนทนาของพวกเขาและรู้ว่านิโก้หายตัวไปแต่เขาก็ยังต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รู้ เว่ยยันผิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่านิโก้หายไปแล้ว หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็แสร้งทำเป็นไม่สนใจแต่จริงๆแล้วดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ปฏิกิริยาของนิ่ง SHI น่าเสียดายที่นิ่ง SHI ยังคงไม่แสดงออกและดูเหมือนจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อการหายตัวไปของนิโก้ เว่ยยันผิงขมวดคิ้วและน้ำเสียงของเขาเริ่มเข้มงวด คุณเป็นเพื่อนที่ดีของนิโก้และสามารถชวนนิโก้ออกเดทได้ หลังจากที่ตระกูลฮิลดาต้องการตัวคุณในเมืองดาบโล่คุณก็หายตัวไปนานกว่า 20 วันแล้วก็ปรากฏตัวขึ้น คุณไปที่ไหนในช่วง 20 วันนี้ คุณถูกติดสินบนหลังจากถูกครอบครัวฮิลดาจับได้หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นภายใต้คำแนะนำของครอบครัวฮิลดา คุณเชิญนิโก้ไปที่ภูเขาเมคาและจับตัวเขาไปหรือเปล่า ยิ่งกว่านั้นคุณเป็นคนขายเนื้อในฐานะนักสู้แบบดั้งเดิมร่างกายที่แข็งแกร่งของคุณเหมาะสมที่สุดสำหรับการลักพาตัวผู้คน อย่าคิดว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการเพียงเพราะคุณสนิทกับอาจารย์เย่หงเมียน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กและแม้แต่อาจารย์เย่หงเมียนก็ไม่สามารถปกป้องคุณได้ เมื่อเห็นท่าทางที่น่ากลัวของเว่ยยันผิงหนิงซีก็พูดไม่ออกเล็กน้อยครูเหล่านี้ในสถาบันการศึกษาคิดว่านักเรียนของพวกเขาเชื่อฟังหลังจากเป็นครูมาเป็นเวลานานหรือไม่ การข่มขู่ด้วยวาจาแบบนี้ปฏิบัติต่อนิ่ง SHI เหมือนเด็กไม่ใช่หรือหนิงซีรู้สึกไม่อดทนเล็กน้อยตั้งแต่วินาทีที่เว่ยยันผิงเข้าไปในประตูนิ่ง SHI ก็รู้ภูมิหลังของเขาแล้ว อาจารย์ใหญ่เว่ยพวกเราทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่าพยายามหลอกฉันเลยหนิงซีเดินตรงไปยังจุดนั้น เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะไม่รู้ภูมิหลังของอาจารย์ของฉัน หลี่ยี่เตาไม่ว่าฉันจะถูกครอบครัวฮิลดาติดสินบนหรือไม่ ตราบใดที่ยังเป็นคนปกติพวกเขาก็มองเห็นได้ คุณคิดว่าฉันไม่รู้ว่าโรงเรียนจะมีการตรวจสอบประวัตินักเรียนเช่นเราหรือไม่ ฉันไม่มีแรงจูงใจ เมื่อฉันเข้าและออกจากเมืองนอส ระบบทางเข้าและทางออกของประตู9ได้รับการลงทะเบียนแล้วคุณสามารถดูบันทึกแผนการเดินทางเหล่านี้ได้ แต่ฉันไม่มีเวลาก่ออาชญากรรม ฉันเป็นแค่คนขายเนื้อมาได้1 เดือนแล้ว ฉันจะแข็งแกร่งแค่ไหน ฉันไม่พอใจกับความสามารถในการสืบสวนคดีอาญาของคุณ คุณกำลังพยายามทำอะไรโดยข่มขู่ฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเมื่อรู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย คุณกำลังพยายามทำให้สาธารณชนสับสนและจงใจให้เวลาผู้ต้องสงสัยที่แท้จริงหลบหนี การแสดงออกของเว่ยยันผิงเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้ยินคำถามของนิ่ง SHI ออร่าของเขาอ่อนลงและเขาก็ยิ้มอย่างเชื่องช้า เขาพบข้อแก้ตัวและพูดว่า ฉันทำสิ่งนี้เพียงเพื่อทำให้คุณกลัวและดูบันทึกการสื่อสารและการแชทในนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะของคุณ เหตุผลของเว่ยยันผิงนั้นแทบจะไม่สมเหตุสมผลเลยในสาธารณรัฐนอสเทคโนโลยีได้รับการพัฒนาอย่างมาก และทุกคนก็ปกป้องความเป็นส่วนตัวของตนอย่างเข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบันทึกการสื่อสารและการแชทถูกจัดเก็บไว้ในเครือข่าย AI และเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของเครือข่าย AI ไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าถึงบันทึกเหล่านี้ หากมีความจำเป็นต้องสอบสวนจริงๆ อาคอนจะต้องเริ่มการลงมติของรัฐสภาสาธารณรัฐและได้รับคะแนนเสียงยินยอมมากกว่า2 ใน 3ก่อนจึงจะได้รับสิทธิ์ในการสอบสวน พวกเขาจะต้องตรวจสอบบันทึกเหล่านี้ ในรอบกว่า 170 ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งสาธารณรัฐนอส มีการประชุมทั้งหมด 351 ครั้งเพื่อสอบถามเกี่ยวกับบันทึกการสื่อสารและการสนทนา และมีเพียง 4 ครั้งเท่านั้นที่ผ่าน ในสาธารณรัฐนอสไม่ว่าจะเป็นองค์กรอย่างเป็นทางการใดก็ตาม การตรวจสอบบันทึกส่วนตัวของบุคคลนั้นเป็นเรื่องยากมาก บทที่ 313 การทรยศ 3 จุดประสงค์คือเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวในระดับสูงสุดเพื่อให้ทุกคนสามารถสื่อสารออนไลน์ได้อย่างสบายใจ ท้ายที่สุดแล้วในสังคมที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง ข้อมูลขนาดใหญ่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง หากไม่มีการคุ้มครองความเป็นส่วนตัว พฤติกรรมและข้อมูลของทุกคนจะถูกควบคุมโดยเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์ ความเป็นส่วนตัวจะไม่มีอีกต่อไป และผลที่ตามมาจะร้ายแรงอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นในสาธารณรัฐนอสเจ้าหน้าที่ระดับสูงและขุนนางมีความต้องการการปกป้องความเป็นส่วนตัวมากขึ้น พวกเขามีข้อตกลงและความลับที่คลุมเครือมากกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงสนับสนุนนโยบายการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวมากที่สุด ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เพื่อตรวจสอบบันทึกการสื่อสารและการแชทของบุคคล มีเพียงบุคคลที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่ยินดีเริ่มขุดบันทึกเหล่านี้เพื่อให้คุณดู อัศเจรีอัศเจรี แต่ใครจะเต็มใจแสดงความเป็นส่วนตัวต่อผู้อื่น ดังนั้นเหตุผลของเว่ยยันผิงในการข่มขู่นิ่ง SHI คือทำให้เขาตื่นตระหนกและใช้ความคิดริเริ่มในการแสดงบันทึกส่วนตัวของเขา นี่แทบจะไม่สมเหตุสมผลเลย อย่างไรก็ตามนิ่ง SHI ก็ไม่สะทกสะท้านเขาใช้ดวงตาแห่งความจริงมานานแล้วเพื่อสืบสวนเว่ยยันผิงและรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ใช้ดวงตาแห่งความจริงเป้าหมายเว่ยเหยียนผิงการเปรียบเทียบพลังวิญญาณระหว่าง host และเป้าหมายเศษ32ส่วน46คุณสามารถดูข้อมูลบางอย่างได้ ตัวละครเว่ยเหยียนผิง รูปร่าง 20 พลังวิญญาณ 46 รูปร่างหน้าตา 9 ผู้ชายเจ้าชู้ ภูมิหลังครอบครัว 7 คน ลูกชายคนที่2ของตระกูลเว่ยบารอน อาชีพ ปรมาจารย์ด้านเครื่องจักรระดับกลาง ครู ทักษะ เทคนิคการทำสมาธิด้วยปืนใหญ่แสง ระดับ 13 ศาสตราจารย์ระดับ 4 การควบคุมเครื่องจักรระดับ 9 การต่อสู้ด้วยเครื่องจักรระดับ 5 ลักษณะนิวเคลียสของสมอง ลักษณะปืนใหญ่แสงเมื่อกลไกควบคุมมีโมดูลปืนใหญ่แสง พลังของปืนใหญ่แสงแกนสมองแต่ละอันจะเพิ่มขึ้น 10% รวมเป็น 260% ความสามารถพิเศษ การเรียนรู้ ทอง การรับรู้ทางกล สีม่วง แทงข้างหลัง สีม่วง หมายเหตุ สายลับที่แทรกซึมเข้าไปในอำนาจของโรงเรียนเพื่อขยายครอบครัวของเขา สายลับคนนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก หากอำนาจของชนชั้นสูงไม่ดึงตาข่าย เขาอาจกลายเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียน แทงข้างหลัง สีม่วง บุคคลที่เกิดมาพร้อมกับกระดูกกบฏที่ด้านหลังศีรษะ เมื่อเขาทรยศต่อเจ้านายหรือสายลับ เขาสามารถทำให้ผู้คนเพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่ผิดปกติของเขาโดยไม่สมัครใจได้เสมอ ความน่าจะเป็นที่จะถูกค้นพบลดลง 500% เว่ยยันผิงนี้เป็นสายลับที่ส่งมาจากกองกำลังขุนนาง การหายตัวไปของนิโก้ต้องเกี่ยวข้องกับเขาแน่ๆ หลังจากทราบสถานการณ์ของเว่ยยันผิงแล้วนิ่ง SHI ก็เข้าใจจุดประสงค์ของเว่ยยันผิงทันที เขามาถามนิ่ง SHI เพราะเขาต้องการโยนความผิดการหายตัวไปของนิโก้ไปที่นิ่ง SHI เขาต้องการสร้างความสับสนให้กับสาธารณชนและหันเหความสนใจของสถาบันการศึกษา ในเวลาเดียวกันนิ่ง SHI มั่นใจว่าแวงฟูได้รับการติดสินบนโดยกองกำลังขุนนาง มิฉะนั้นเว่ยยันผิงคงไม่ได้รับการปกป้องแวงฟูมากนักหลังจากได้รับคำเตือนจากนิ่ง SHI ให้สอบสวนแวงฟูเขาคงไม่ยืนกรานว่าหวังฟูไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย ทันใดนั้นนิ่ง SHI ก็รู้สึกเจ็บปวดใจกับนิโก้นี่คือการรักษาอาการร้อนในใช่ไหม แม้ว่าเขาจะได้รับสมบัติเช่นแก่นต้องห้าม แต่เขาก็ยังมีส่วนร่วมในการต่อสู้ระหว่างกลุ่มใหญ่ต่างๆ เขาเกิดมาในเผ่ารำพึงเผ่าพันธุ์ที่ใครๆก็เกลียดชังเขามีชื่อเสียงโด่งดังและจวนจะสูญพันธุ์หลังจากที่พ่อแม่ของเขาเสียชีวิต เขาอาศัยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เขาเติบโตมาถูกทำลายโดยคนที่มีกัมมันตภาพรังสี หวังฟู่เพื่อนที่ดีเพียงคนเดียวของเขาก็ติดสินบนและทรยศต่อเขาในช่วงเวลาวิกฤตทำให้เขาเข้าสู่กลโกงและถูกจับตัวไป ไม่เพียงแต่มีสายลับในระดับบนของสถาบันสาธารณรัฐนอสที่เขาพึ่งพา แต่อาจารย์ในสถาบันก็ใช้เขาเช่นกัน ไม่มีความรู้สึกที่แท้จริง หากปราศจากการมีส่วนร่วมของนิ่ง SHI นิโก้อาจถูกลิขิตให้เดินบนเส้นทางของดวงดาวที่โดดเดี่ยว เขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆผ่านความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจะค่อยๆเติบโตขึ้นแต่เขาก็ค่อยๆสูญเสียความอบอุ่นและความบริสุทธิ์ไป นี่คือราคาขององค์การเติบโต บทที่ 314 การควบคุม 1 หลังจากคร่ำครวญเกี่ยวกับประสบการณ์ของนิโก้แล้วนิ่ง SHI ก็เพิกเฉยต่อการแสดงออกถึงความผิดของเว่ยยันผิงและถามคำถามที่ไม่เกี่ยวข้อง อาจารย์ใหญ่เว่ยคุณพาอาจารย์คนอื่นมาสอบปากคำฉันด้วยหรือเปล่า เว่ยเหยียนผิงมาถึงที่ของหนิงซีด้วยความตั้งใจที่จะโยนความผิดให้กับหนิงซี เขาต้องการใช้คำพูดขู่เพื่อทำให้นิ่ง SHI หวาดกลัวจากนั้นจึงใช้นิ่ง SHI เพื่อยืนยันตัวตนของเขาในฐานะผู้ต้องสงสัย ดังนั้นเขาจึงไม่พาผู้ช่วยหรือครูคนอื่นๆไปด้วย อัศเจรีอัศเจรี เว่ยยันผิงเคยเป็นสายลับมาหลายปีแล้วดังนั้นเขาจึงมีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่แข็งแกร่ง เขาแค่ตกใจกับการถามอย่างกระทันหันของนิ่ง SHI แต่เขาก็สงบลงอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ หนิงซีคุณมีคุณสมบัติที่จะให้ฉันมาถามคุณไม่ใช่หรือ เขาตอบอย่างเย็นชาทำไมเขาต้องพาครูคนอื่นไปด้วย นอกจากนี้ฉันมาเพื่อตรวจสอบบันทึกการสื่อสารและการแชทของคุณ เมื่อพิจารณาถึงความเป็นส่วนตัวของคุณแล้ว ฉันไม่สมควรพาครูคนอื่นไปด้วย หนิงซียิ้มแล้วพูดว่าดีมาก หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเร็วดุจสายฟ้า รูปร่างของเขาเร็วมากจนเบลอ เขาคว้าคอของเว่ยยันผิง เว่ยยันผิงไม่มีเวลาแม้แต่จะโต้ตอบกุญแจจักรกลที่ห้อยอยู่บนหน้าอกของเขายังไม่ได้ถูกเปิดใช้งานก่อนที่นิ่ง SHI จะคว้ามันไว้ หนิงซีคุณกำลังทำอะไรอยู่ เขาถามอย่างดุเดือด นี่คือสถาบันการศึกษาถ้าคุณกล้าทำร้ายผมสักเส้นเดียวคุณจะ หนิงซีพบว่าเขาส่งเสียงดังและกลัวว่าเขาจะดึงดูดผู้อื่น นิ้วรอบคอของเขากระชับขึ้นและเว่ยยันผิงก็พูดไม่ออกทันที คอของเขาถูกนิ่ง SHI จับไว้และเขาหายใจไม่ออกเมื่อเวลาผ่านไปใบหน้าของเว่ยยันผิงก็เปลี่ยนเป็นสีแดงมือของเขาคว้าแขนของนิ่ง SHI อย่างสิ้นหวังและพยายามจะงัดมันออกไป อย่างไรก็ตามเขาค้นพบว่าแขนของนิ่ง SHI เหมือนกับคีมขนาดยักษ์และไม่ขยับเลย หนิงซีบีบคอเว่ยเหยียนผิงเป็นเวลาเกือบ2 นาที เมื่อเว่ยเหยียนผิงเห็นดวงดาวและสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตาย หนิงซีจึงคอลายมือออกเล็กน้อยแล้วพูด คุณรู้ว่าฉันเป็นนักสู้แบบดั้งเดิม แต่คุณยังกล้าเข้าใกล้ฉันมากฉันบอกได้แค่ว่าคุณกล้ามากฉันจะปล่อยคุณไปอย่ากรีดร้องหรืออย่าตำหนิฉันที่ฆ่าคุณ มือขวาของนิ่ง SHI อยู่ที่คอของเว่ยยันผิงและมือซ้ายของเขาถือชิประเบิดที่เขาหยิบออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา ทันใดนั้นเขาก็ปล่อยมือขวาของเขา และเว่ยยันผิงก็รู้สึกว่าคอของเขาผ่อนคลายตอนนี้เขาสามารถหายใจในอากาศได้ เขาเปิดปากและหายใจเข้าเต็มปาก หนิงซีใช้โอกาสนี้โยนชิประเบิดเข้าคอของเว่ยเหยียนผิงเว่ยยันผิงเวียนหัวแล้วและปฏิกิริยาของเขาก็ช้า ชิปบอมเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างราบรื่นจากลำคอและอย่างรากลึกในหัวใจของเขา ทองใบมิ่งได้มอบชิประเบิดนี้ให้กับนิ่ง SHI เมื่อเขาทำข้อตกลงกับนิ่ง SHI เพื่อที่นิ่ง SHI จะได้ขายเนื้อของเขาต่อไป ทองใบมิ่งระบุว่าชิประเบิดนี้เป็นอาวุธชีวภาพที่ใช้ควบคุมผู้คน ชิปบอมบรรจุระเบิดทรงพลังซึ่งเพียงพอที่จะระเบิดบ้านหลังใหญ่หลังการระเบิด เปลือกด้านนอกของชิปทำจากวัสดุชีวเคมี เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ชิปจะค้นหาอวัยวะสำคัญในร่างกายมนุษย์และหยั่งรากโดยอัตโนมัติ กุญแจสำคัญในการระเบิดอยู่ในมือของนิ่ง SHI หนิงซีสามารถใช้กุญแจเพื่อจุดชนวนระเบิดชิปได้ตลอดเวลา นอกจากนี้เมื่อชิปบอมออกจากอวัยวะ host มันจะระเบิดโดยอัตโนมัติ เว้นแต่หนิงซือจะใช้ปุ่มโปรแกรมในมือเพื่อลบฟังก์ชันการล็อกอวัยวะ ตงไปหมิงใช้ชิประเบิดเพื่อควบคุมผู้คนจำนวนมากในเมืองหยวน และกลายเป็นหัวหน้าใต้ดินของเมืองหยวน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาได้ทำการพัฒนาครั้งสำคัญในการวิจัยของเขาเกี่ยวกับแก่นเนื้อ เขาคงต้องการมันมากกว่านี้ เขาคงไม่หยิบชิปบอมออกมาเพื่อล่อให้นิ่ง SHI ทำข้อตกลง นี่เป็นครั้งแรกที่นิ่ง SHI ใช้สิ่งนี้เป้าหมายของเขาคือควบคุมเว่ยยันผิงอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่เว่ยยันผิงสูดอากาศเข้าไปสมองของเขาก็ค่อยๆได้รับออกซิเจนกลับคืนมาเขาปิดคอทันทีและชี้ไปที่นิ่ง SHI คุณเลี้ยงอะไรฉันบ้าง มันคือชิปบอมคุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม หนิงซือถือรหัสโปรแกรมของระเบิดไว้ในมือและกำลังจะอธิบาย ดวงตาของเว่ยยันผิงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเมื่อเขาได้ยินคำพูดของนิ่ง SHI และเห็นรหัสโปรแกรมเขาถามด้วยความหวังครั้งสุดท้ายว่าคุณได้ชิปบอมมาจากไหน เมืองหยวนตงไปหมิง หนิงซีตอบ ดวงตาของเว่ยยันผิงมืดลงเห็นได้ชัดว่าเขารู้ที่มาของชิประเบิดและหน้าที่ของมัน คุณชนะ เขาพูดอย่างอ่อนแรง คุณเข้าควบคุมอิสรภาพของฉันจุดประสงค์ของคุณคืออะไร ให้ฉันบอกคุณว่าฉันเว่ยยันผิงก็มีความซื่อสัตย์เช่นกันถ้าคุณต้องการให้ฉันทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้โรงเรียนและนักเรียนผิดหวัง นั่นเป็นไปไม่ได้ ต้องบอกว่าเว่ยยันผิงมีความเป็นมืออาชีพเหมือนสายลับ และเขายังคงแสดงอยู่ หนิงซีไม่มีทางเลือกนอกจากฉีกหน้ากากหน้าซื่อใจคดของเขาออก รองอาจารย์ใหญ่เว่ยนามสกุลของคุณคือเว่ยจากตระกูลบารอนใช่ไหม เว่ยเพื่อป้องกันฉันสงสัยว่าตำแหน่งครอบครัวของคุณได้รับการยกมาจากบารอนหรือไม่ หนิงซีเพิกเฉยต่อสายตาที่น่าหวาดกลัวของเว่ยเหยียนผิงและพูดต่อ สายลับคนร้ายจอมทรยศและคุณยังคงโอ้อวดอย่างไร้ยางอายที่นี่ ตั้งแต่นี้ไปจงฟังคำแนะนำของฉันให้ดีฉันยังปล่อยให้คุณเป็นรองอาจารย์ใหญ่ของสถาบันต่อไปได้ มิฉะนั้นฉันจะรายงานคุณโดยตรงและให้คุณยอมรับการบัพติศมาด้วยความรักของอาจารย์ใหญ่เลียงวิลลี่ ร่างกายของเว่ยยันผิงสั่นเทาเมื่อเขาได้ยินคำว่าบัพติศมาแห่งความรัก เหลียงเหวินลี่เป็นผู้หญิงแต่เธอสามารถดำรงตำแหน่งผู้นำของสถาบันการศึกษามานานกว่า 20 ปีเธอไม่ได้พึ่งพาความเมตตากรุณาและความเมตตา